สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแชร์เกี่ยวกับการตั้งค่าหน้าจอให้เป็นแนวตั้งนะครับ พอดีว่าผมเองเข้าใจผิดนะครับ เกี่ยวกับการตั้งค่าจอมอนิเตอร์คอมพิวเตอร์นะครับ ให้มันเป็นแนวตั้ง คือผมเข้าใจว่าการจะตั้งหน้าจอมอนิเตอร์ให้เป็นแนวตั้งก็คือตั้งเสร็จแล้วอ่ะตั้งเป็นแนวตั้งแล้ว เราก็ไปเซตค่าที่ตัวมอนิเตอร์ให้เป็นแนวตั้ง แต่ผมเข้าใจผิดครับ ไปดูกันว่าเขาทำกันยังไง ผมมีจอมอนิเตอร์ขนาด สามสิบสอง นิ้ว หนึ่ง ตัว แล้วก็อยากได้จอมอนิเตอร์ที่เป็นเหมือนจอจำลองโทรศัพท์อีกหนึ่งตัว แล้วผมก็มีจอมอนิเตอร์ขนาด สิบเก้า นิ้วอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เอามาทำเป็นจอแบบหน้าจอโทรศัพท์นะครับ ทีนี้กว่าจะมาตั้งค่าให้เป็นแนวตั้งอย่างนี้ได้นะครับ ผมก็เข้าใจผิดแล้วก็ไปตั้งค่าผิดๆอยู่ตั้งนานนะครับ ก็คือตอนแรกอย่างที่บอกไว้นะครับ คือว่าไปตั้งค่าที่ตัวมอนิเตอร์เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาไปตั้งค่าที่ซอฟต์แวร์นะครับของคอมนะครับ ง่ายๆนะครับ โดยวิธีการผมไปพึ่งจากอาจารย์ Google นะครับ หรืออีกที่หนึ่งก็คือ YouTube นะครับ ก็เขาทำกันง่ายๆนะครับ แค่คลิกขวานะครับที่หน้าจอนะครับ แล้วก็ไป Display Setting นะครับ มันก็จะได้หน้าจอแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราเสียบสายอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็ได้หน้าจอที่เป็นหน้าหน้าตาเหมือนกันนะครับ เราก็มาเข้ามาที่ Display Setting นะครับ แล้วก็ได้หน้าตาแบบนี้ครับ อ่าเราก็จะได้แล้วจอหนึ่งกับจอสองนะครับ อันนี้หน้าตาแบบนี้ผมตั้งค่าไปแล้วนะครับ มันก็เลยได้หน้าตาที่เป็นแนวนอนกับแนวตั้งครับ ซึ่งตอนแรกมันเป็นแนวนอนทั้งคู่ แล้วผมจับมาเป็นแนวตั้งมันก็ไม่ได้นะครับนี่วิธีการเซตค่าง่ายๆนะครับ ก็คือมาที่เจ้า Display Orientation Orientation ต้องขออภัยนะครับ ภาษาอังกฤษโคตรเก่งเลยนะครับ ออกเสียงผิดออกเสียงถูกนะครับ อ่านไม่ค่อยจะถูกนะครับ แล้วก็มาเซตค่าที่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแนวนอน อันนี้เป็นแนวตั้งนะครับ ถ้ามันเซตเป็นแนวตั้งแล้วมันยังกลับหัวอยู่นะครับ เราก็เอามาเลือกข้างล่างนะครับ ตามที่ผมเลือกไว้นะครับ อ่าครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ หลงไปตั้งค่าที่ตัวมอนิเตอร์อยู่ตั้งนานนะครับ จนไปดูใน YouTube ก็เลยถึงบางอ้อนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ก็มีประสบการณ์แบบโง่ๆก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ จะได้ไม่โง่เหมือนผม โอเคครับ ประมาณนี้ขอบคุณครับ
ไลค์กดติดตามให้ด้วยด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
แล้วประกอบผมขอบคุณบัตรคีครับ
ว้า